คุณครับ แดดแรงมาก ไม่ติดไม่ติด
เฮ้ยเสียงยังเงียบอ่ะ
เงียบปะเข้ามาเงียบนะ
เงียบ เงียบ
มีแค่เสียงข้างเอง
เออ นี่ลูก63เลย
63ชัก 2.5 แต่เดินเหมือนรถลูกเดิมนะ
เออ เดิมจัดเลย
ไปเดี๋ยวเจอกัน
ต้องฟังเสียงเปิดต้องฟังเสียงเปิด
ไม่มีอะไรเลยต้องรอแบบกลางคันเร่ง รถใหญ่มาพอดีเลยรอรถใหญ่ไปก่อน
เฮ้ยแต่ทรงได้เลยอะ
ตรงเหมือนรถไม่มีอะไรนะ
โหข้างหน้า เนี่ย
ข้างหน้าเห็นเขาว่า2 นิ้วมั้งโหลดมา น่าจะนะน่าจะใช่
หาแค่นี้บางคนอ่ะ เฮ้ยแต่ทรงมันได้อ่ะ สวยจัด
ทรงแบบเดิมๆเลยไม่มีอะไรเลย
เดิม ยาย อะไรวะยางลายนี้ก็
แต่เขาเก็บงานดีอ่ะลองขับมาเขา ก็โอเคอ่ะ
สมูทดีมากเลย
ใช่ ไป
เจอกัน
เพื่อนบอกขอฟังเสียงหน่อย ไปเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม นี่ก็960กว่าโลแล้วเดี๋ยวอีก40โลครับเราก็เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เขานะครับผม ก็ตอนนี้รถ ผมก็เอาไปทำอยู่ ไม่ใช่เอาไปทำสิก็ต้องเอาไปทำแหละแต่ว่าเราแกะไงประเด็นอะ แต่จริงก็แอบเสียความรู้สึกกับร้านเก่าอยู่นะครับเพราะว่าผมทำมาก็ตั้งนานนะ ไอชุดเนี้ยผม ทำมาวิ่งมาผม ก่อนที่มันจะมีปัญหา 2,000 โลพอดีแล้วรถมันมีเสียงดังนะครับแล้วก็ เขาเรียกไงอะ กำลังเครื่องมัน drop ลงแล้วก็มีเสียงแล้วผมก็เลยวิ่งไปหาเขาเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกมันปกติของรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะผมวิ่งไปหาเขา2 รอบเขาไม่ทำให้เขาบอกว่ามันปกติรถซิ่งมันต้องเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องมีเสียงบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมก็เลยโอเคโอเค แล้วผมก็เอากลับมาผมก็ไม่ขี่เลยนะ แล้วก็ก่อนวันที่รุ่นพี่ผมจะ มาเอารถไป ก็ ขี่พาแม่ไปซื้อของตอนเช้าใช่ไหมรถมันก็แบบ ไอ้เนี่ยก็แม่งมันดังกว่าเดิมแล้วก็กำลังเครื่องมันหาย ผมก็เลยบอกเออแม่งไม่จอดแล้วพอดีพี่เขามาวันนั้นพอดีก็เลย ให้พี่เขารถไปทำเลย ก็ตอนนี้ก็รอคิวครับว่า อะไรมันเสียหายบ้างนะครับผมก็รอดูก่อนเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิป เป็นคลิปสั้นต่างหากอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็ อาจจะรอรถเสร็จแล้วก็ มาทำคลิปยาวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ก็รอครับรอเขาแก้ก่อน แต่จากที่ลองขี่รถร้านที่รุ่นพี่ผมเอาไปทำนี่ก็โอเคนะ ขี่ดีมากเลยขี่ดีกว่ารถผมเยอะ อันนี้แบบบิดชิวๆมากเลยนะแบบ เหมือนลิงคันเร่งเฉยๆครับ ถือว่าขับสนุกมาก ชอบผมชอบมากเลย แต่รถคนอื่นไงเราต้องขี่ safe ๆหน่อย วันนี้แดดแบบรุนแรงมากอะแล้วผมดูไปใส่ขาสั้นออกมาด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นกาลาพึกษ์ครับ เราจะขึ้นกาลาพึกษ์กลับบ้านกันวันนี้ ไม่แน่เลยขา เดี๋ยวจะขึ้นกาลาพึกษ์กลับบ้านนะครับ อ๋อน้ำมันยังได้อยู่เหลือๆ รถติดอะไรเนาะ มีอะไรกัน ออดี้ ทำไมรถเขาจอดกันหลายคนเลย เกิดอะไรขึ้น งง เขาจอดดูอะไรกันไม่รู้ รถมันแรงอ่ะไม่กล้าบิดเลย อุ้ยรถโคตรแรงอ่ะ ไม่ผมไม่ชินเบรกผมก็เลยไม่กล้าขับไวนะครับ เพราะรถผมถ้าเป็นรถผมอะผมจะกล้าเพราะว่าเบรกรถผมมันจะดูดกว่านี้ไงแต่นี่แบบ ผมไม่ชินอะผมกลัวเอาไม่อยู่ เพราะมันไม่ใช่รถเราด้วยไงเดี๋ยวชนมาแม่งมีปัญหาแล้วก็พอหอมปากหอมคอพอครับเมื่อกี้ ก็เกือบ120นะเมื่อกี้ แบบบิดแบบ ลินลินเติมเติมลินลินเติมเติมอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมลูก63ชัก 2.5 นะ เงียบด้วยกำลังโหเหลือๆเลย แต่ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รถผมนะอันนี้ยืมเขามาอีกทีหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวตัดเข้าหลังสวน